สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าอ้วนจะพาเพื่อนๆไปดูหอยกันนะคะว่า พี่เขาเลี้ยงหอยได้ผลหรือเปล่านะ ป้าอ้วนก็ยังไม่เคยมาดูนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ
แต่ว่าเจ้าของ
อันนี้อีหยังนี่เลี้ยงหอยหยัง
แต่ว่าให้เบิ่ง
โอ้ อันนี้เป็นหอยขม ทุกคน อันนี้ทำจากโอ่งเนาะ โอ่งตัดครึ่ง
แต่ว่าคิดว่ามันสิอันนั้นอยู่
ยังวะเนี่ย
โอ้ไปยังเหรอ
ยังเหรอเนาะ อืม ทุกคนเห็นไหม
มันจะหน่อยดู
ได้ผลอยู่นะนั่น
ตัวเริ่มใหญ่แล้ว
นี่เลย ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยอ้วนๆ กินบ่ล่ะเนี่ย บอ
กินตัว
บอ
เก็บกินก็สิเบิดตอนนี้
เหรอ
กินน้ำแดงเลี้ยงไว้น้ำแดงละตี โอ้ยเฮ็ดดีเนาะเบิ่งดู แล้วอันเป็นท่อๆนี่คืออีหยังเนี่ย
แต่ว่าเดี๋ยวนี้กำลังมาตัวนี้หลาย
อีหยังเนี่ย
ก็เลยเอิ้นหอยเอียงก็หอยทากนวลบ่
ว้าว
อ๋อ
อืมทุกคนดู
เขาเรียกหอยอะไรนะ
เนี่ย
หอยหอม
หอยทากนวลหอยหอมมันจะมีฝา
คนละอย่างบ่
ฝามันจะมีเกตอันนี้มันฝามันบ่มีเกตเลย
โอ้ย ทุกคนดู
อ๋อมันอยู่แห้งเนี้ยเหรอพี่
ปลาทู
เขาเข้าเอ้ยไงยามนี้เขาเข้าไงยาม
เขาเอ้ยจำศีล
ออมไอจำศีล
อืมเขาจะ
เออ อันนี้มองจำศีลเพื่อนบ่เนี่ย
เขาเข้าลีจะไปซื้อ
ปลาโทรไปซื้อพันธุ์ไม่ได้ใส่
โลละสามร้อยค่าส่งต่างหาก
โลละสามร้อยค่าส่งต่างหากของชอบของชอบ
เออ
อ๋อ
วันนี้
ใจรักใจรัก
ถ้าตัวนี้มีรูตัวนี้สิลือ
เอาบ่โอ้ถ้า ถ้าอันนี้ขยายพันธุ์ ไอตัวโอ่งเนี่ยจะรื้อแล้วเอามาเลี้ยงด้วยกัน
เอาตัวนี้ดีกว่า
นี่ค่ะ มีราคาเนาะ โอ้เขากินอย่างอาหารเป็นอาหารนี่
นี่ไง
กินดินจอมปลวก
นี่บ่
อืม
เออดินจอมปลวกป่ะเนี่ย
ใส่น้ำให้ซุ่มๆ
แล้วก็พืชผัก
ผักดินกินได้ทุกอย่างที่เรากินได้
อืม บ่ โอ
ห้ามเอาแต่ผักมีพิษ
้ ผักมีพิษกินบ่ได้ผัก
ที่เขาอัน
ขายในตลาดนะ
แมน
แต่
แต่ว่าเพิ่น
ระวังเอาเนาะ
แมน
อืมเฮ็ดดีคักปะโทปะโท
อืม
แต่สะอ่อน
มากเบิ้งเมสุนี่ยามมันไตนี่สิเบิ้งถังองค์นั้นองค์นี้องค์นั้นมันสิ
โอ้นี่
มันสิกินยายามมื้อแลงตอนตอนแลงตอนยามมื้อแลงเขา
โอ้ยิ่งเยอะวัน
บ่โอ้
นี่
เดี๋ยวมาดูอีกบ่อทุกคน
ตอน
โลสามร้อยเพิ่นบ่เนี่ย
สามร้อยมูลค่าส่งทางห้างนี่แหละ
บ่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มัน
ตอนนี้พอขายบ่พอพอ
เดี๋ยวนี้เขาบ่
ขยายพันธุ์
เดี๋ยวนี้เขาบ่อยากส่งเฮาเด้เขาบอกว่าเขาบอกว่าหอยมันบ่กินเนี่ยเขาย้านมันนอกเขาย้านมันตายนะแต่ว่าโตกินมันก็กินนะโตกินมันก็ไต่กิน
เอาวะ อืม โอ
แต่ว่าโตบ่กินมันก็มูบอยู่จังซี่เด้บ่แม่นตายนี่น่ะ
้ อ๋
นี่
อ๋อ
อ
นี่บ่แม่นตายนี่น่ะ
อันพื้นดินนี่ใส่อีหยังแด่นี่ ข้างล่างนี่
พื้นดินก็ใส่มีแต่ดินกับใบไม้นี่แหละ
อืม
นะบ่แม่นเขาตายเด้น่ะ
โอ้ เขาอันจำศีลบ่
แม่นโตบ่กินน่ะแฮ่งอ้วนน่ะเห็นบ่หน้าเต็ม
โอ้ โอ้
แต่ว่าโตเขาสิกินเขาก็มาไต่แบบนี้ล่ะ
อืม
สงสัยจะกรอบมั้งเนาะ
โอ้แต่สะอ่อนเนาะ เฮ็ดจั่งใดกิน
กะลวกกะย่างก็เบิ่งใน <laughs> เน็ต
<laughs> เป็นตาแซ่บเนาะโอ้กินบ่ลงดอกเนาะเฮาเลี้ยงเนาะขยายพันธุ์เนาะ
มันน่าฮักอืม แม่นมันฮักมันแล้วนี่เบิ่งมื้อเช้ามื้อแลง
อืม หักแล้ว บ่ได้เบิ่งเช้าเบิ่งแลงซั่น
ยามเขาใจกินแย่หลายๆนี่สิเบิ่งอ่างนี้ท่อนี้แล้วก็มาเบิ่งท่อนั้นเนาะ
<laughs>
มันสิไตออกมาเขาครอบพี่เด้อ
บ่เออแต่สะอ่อนเนาะ
ถ่ายไอ้รูปไว้พุ่นนี้นี่
อืม
ยามมื้อแลงไปกรีดอันยางมาก็มาเปิดทุ่มสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่มเขาสิไต กินเหยื่อ
อืม
กินอาหารเขานี่กินเวิร์ดมักแตงนี่เซน้ำดังทับทิมอย่างดีคนนี้เนี่ย
บ่บักแตงนะบ่
ย่านมันนั่นทึกยาได้เนาะ
บ่ได้กินง่ายๆเลยล่ะติ
ของเฮาซื้อเพลงเขาก็ย่านมันตายแม่นบ่ล่ะ เวลานั้นปิดไว้เหรอ
อืม
ปิด กลางคืนก็ เดิน
โอ้เก่งย่างยามมื้อคืนบ่เนี่ย
อืม
เออจะอ่อนเนาะ
มื้อนึงลืมปิดเลยไตโลลาโลลาอยู่ฝา
บ่เอาหรือโอ้อันนี้ฝาปิดบ่เนี่ย
เป็นบ่ แม่น
อ๋ออันนี้เป็นฝาปิด ถ้าไม่ปิดเขาจะไต่ออกทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามันเบิ่งเด้อเบิ่งอยู่ในเน็ตเด้อก็สะอ้อนสะออน
กินบักหุ่งสุกน้ำบ่
กินเบิดกินมังหุ่งสุกกินมักแตืงกินผัก
อ ม ผักซื้อยางที่เฮากินนี่ละติโอ
กิน เออแต่ว่า
้
ผักตลาดเฮาก็บ่กล้าให้กินเนาะเขาค่ายเขาฉีดยาแม่นบ่ล่ะเฮาก็ย้านมันตาย
อืมอืม ย่านเขาตายเนาะอืม
แม่นแต่บักแตงนี่ยังเอามาแช่น้ำเหมือน
ด่างทับทิมก่อน
ด่างทับทิมก่อนย้านกินแล้วย้านมันตาย
<laughs> ดูแลเป็นพิเศษโลสามร้อยพุ่นละติ
แม่ สามร้อยค่าส่งต่างหากแถวบ้านเฮาบ่มีอีกเขาบ่ส่งพร้อมนี่ยามนี่ เขาว่าหอยเขาบ่กินเนื้อเขาว่าหอยเขา
<coughs>
มันจำศีลแล้วมันสิอั่น นอกเพื่อแท้มันมันจำศีลแล้วเพื่อแท้มันโตตายก็ตายโตบ่ตายก็บ่ตายหั้นนะ
อืม
เขาบอกว่าของ
ได้หดน้ำอยู่คือทรงเปียกๆให้ดินมันซุ่มตลอดอืม
โหดตัวให้ดินซุ่มเด้ เด้เอออย่าให้มันแห้งถ้าแห้งเขาก็สิตายคือกัน
อ
ต้องเอาซุ่มๆพอส่ำนี้แหละ
ืม อืม
เวลานั้น
โอ้เฮ็ดดีเนาะ
มันเข้าทำน้ำลงเหรอ
อืม แต่ก่อนก็เลี้ยงหอยขม
เนอะ อ๋ออันเนี้ยเหรอ
แยงเนี่ย
ค่ะทุกคนถ้าใครชื่นชอบในคลิปนี้นะคะ
อ๋อ
อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ป้าอ้วนด้วยนะคะ ด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปของป้าอ้วนก่อนใครค่ะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน สวัสดีจ้า